จ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า กุ้งฝอยต้มหวานนะจ้า ไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดเลยจ้า กุ้งโตใสมันวาวจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินแล้วเนาะจ้า มื้อนี้แม่ปอยได้กุ้งฝอยมาจ้า แม่ปอยจะเฮ็ดกุ้งฝอยหวานเนาะจ้า นี่ กุ้งฝอยโตใหญ่ๆเลยจ้า นี่จ้ะ มีกุ้งฝอย มีเกลือ มีน้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่าเนาะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอยจ้ะ ขั้นตอนแรกนี่จ้ะ แม่ปอยก็ได้กุ้งฝอยมาโตใหญ่แหน่จักหน่อยนี่จ้ะ ตัดหนวดนะจ้ะ ถ้าตัวน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ผู้ถนัดเด้อจ้ะ จะตัดหนวดหรือบ่ตัดก็ได้เนาะ แม่ปอยว่าโตใหญ่แหน่มัน แม่ปอยสิตัดหนวดนะจ้ะ จ้ะ แม่ปอยก็ตัดหนวดแล้วเรียบร้อยนะจ้ะ ล้างน้ำสะอาดแล้วจ้า เตรียมเตาเลยจ้า เปิดเตาเลยจ้า เทน้ำลงไป แม่ปอยใส่น้ำสี่ช้อนนะจ้า กับเกลือ น้ำตาล ผงชูรสนี่แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ตามชอบ ตอนนี้น้ำตาลเดือดแล้วจ้ะ เทกุ้งลงไปเลย เคี่ยเคี่ยให้โตกุ้งมันถูกน้ำตาลนะจ้า จ้า ตอนนี้กุ้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้า นี่กุ้งเริ่มสุกแล้ว ต้มต่อไปอีก จนกว่าน้ำจะลดลงนะจ๊ะ น้ำเชื่อมจะลดลง ตัวกุ้งจะมีความเงาวาวจ้ะ ตอนนี้ผ่อนไฟแล้วจ้า ลงอีกระดับหนึ่งจากกลางๆ ไอ้ค่อนข้างอ่อนนะจ้ะ น้ำเชื่อมเริ่มลดลงแล้ว ต้มต่อไปอีกจักน้อยหนึ่งก็ได้แล้วจ้ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วคนตลอดเลยนะจ้า บ่ต้องหยุดมือ น้ำเริ่มแห้งแล้ว นี่จ้า น้ำแห้งแล้วเรียบร้อยปิดเตาเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กุ้งหวาน จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ้งหวาน นี่จ้า นี่จ้า กุ้งหวานสูตรแม่ปอยพาเพลินนะจ้า นี่จ้า ต้มออกมาแล้วโตกุ้งจะใสวาวแบบนี้เลยจ้า เอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือตำบักหุ่งสิก็แซ่บนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมด้วยจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ